สวัสดีสำบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวและก็ทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องมื้อนี้พามาชมเขื่อนน้ำเนาะเขื่อนน้ำเป็นจะเป็นพายน้ำเนาะพี่น้องทางทางลาวเพิ่นเอิ้นเนาะ พายน้ำมันส่วนรับประทานเพิ่นพี่น้อง กว้างเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ เขื่อนตัวนี้ก็อยู่เศรษฐหมวกเมืองพีนเนาะพี่น้องตอนนี้เนาะ โอเคนะพี่น้องพาขับชม กันเลยเนาะว่ามันกว้างส่วนรับประทานเนาะเศรษฐหมวก มากับลูกสาวเพิ่นนี่หวัดดีลุงป้าแม่งหน่อย เอ้ย สวัสดีลุงป้าที่ โอ้ กว้างกว้างเลยอ่ะ นี่มา เขาเปิดเพลงเลยบวเขาที่เนาะ งัวลายพี่น้องแถวนี้ เออคุณนายแมว กับลูกสาวเพิ่น สวัสดีลุงป้าแม่หน่อย เออสวัสดีลุงป้านะแม่ อืม
อะดีๆอะดีๆ
อืม
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องเพิ่นพามาชม
เจอกันนานเลย
บ่ได้ถ่ายคลิปตั้งหลายมื้อพี่น้องไปถ่ายหน้ามา <laughs> เดี๋ยวพาชมลงแคมน้ำพี่น้องมีเรือหาปลาผมเนาะ <coughs> กว้างขนาดพี่น้อง เขื่อนน้ำเนาะบัดนี้ เป็นงานแข่งเรือเขาเจ้าจัดอยู่นี่เนาะแต่ละปี ท้องฟ้าพอดีงามเลยพี่น้อง ตอนนี้เวลาประมาณ น่าจะประมาณสามโมงแลงเนาะพี่น้อง ตรงนั้นมันจะเป็นห้านเนาะห้านอาหารเพิ่นเนาะ โอ้นะบ่ จะเปิดเพลงเนี่ย ร้านอาหารนี่เพิ่นไว้เนาะ ขี่รถลงมาไกลๆเพิ่นก็ดีเด้เนาะบ่ได้ย่างไกลเลย อืม บรรยากาศฟรีเลยพี่น้องครึ้มๆเนาะ มีแต่เรือเจ้าหาปลาพี่น้องแถวนี้เนาะพี่น้องเขากำลังเดินลง แม่น้ำนะพี่น้องน้ำคุณนายแมวเพิ่น น้ำสวนรับประทานนะพี่น้อง <coughs> เป็นเขื่อนเนาะ เพิ่นคำน้อยกำลังเปิ้นบ่นะ เป็นเขื่อนน้ำพี่น้องเขื่อนน้ำใหญ่เลยพี่น้องเขื่อนน้ำเงิมนั่นนะว่าเขื่อนน้ำเงิมพี่น้องเขื่อนน้ำมันชลประทานเนาะเศรษฐมกเมืองพีนพี่น้องตอนนี้อยู่เนาะแต่ว่าน้ำมันสิลงตอนน้ำลงแห้งพี่น้องน้ำบกไอ้เราเนาะเราก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อพี่น้องติดงานพี่น้องไถหุ่นนาอยู่ตกกะไถนาพี่น้องช่วงนี้เริ่มแดดมาเลยพี่น้องอ๋อฝนน้ำลงแห้งโอ้แดดเลยพี่น้องบาดนี้นี่เขามาหอนน้ำนะแดดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ้พี่เขียนน้ำมันขึ้นอย่าลงน้ำลงน้ำเปื้อนนะมันเป็นโคลนอันนี้ครับลงไปยังเบิ่งท้องฟ้ายามแลงพี่น้องหน้าเขื่อนเนาะทางภูเขื่อนเนาะโอ้ลูกสาวเพิ่นอยู่เบิ่งว่าหมุนให้เบิ่งพี่น้องโอ้กว้างแฮงพี่น้องนี่แต่จะเอาเรือให้ได้ปลาลายพี่น้องปลาเอามองมาใส่จักสิได้เนาะกว้างเลยพี่น้องเขื่อนตัวนี้นะมันก็จะเป็นร้านอาหารเนาะกว้างเลยพี่น้องถ้าน้ำมันขึ้นเนาะท่วมเลยแถวนี้เนาะส่วนนี้น้ำมันลงแห้งนี่นาเขื่อนพี่น้องโอเคพี่น้องนี่จะถ่ายถึงหน้าเขื่อนให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวก็จะพาไปถ่ายอยู่หน้าเขื่อนให้เบิ่งพี่น้องตรงคูเขื่อนเพิ่นเนาะคูใหญ่เลยพี่น้องจะเปิดเพลงอยู่ร้านอาหารพี่น้องแต่เป็นเทศกาลกับช่วงอันบุญช่วงเฮือนะพี่น้องงานแข่งเรือเนาะงานแข่งเรือแล้วช่วงนี้มันก็เป็นฤดูฝนแต่ว่าน้ำมันบ่ค่อยหลายช่วงนี้พี่น้องฝนบ่ค่อยดีปีนี้เนาะฝนมันแรงนี่จังหน่อยหน้ายังบ่ได้ดำเลยพี่น้องเอ้ยมันมีฝนเนาะก็สิฮ้อนแดดจังหน่อยพี่น้องต้นภูเขาข้างหลังพี่น้องบรรยากาศสวยงามพี่น้องยามแลงเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณสามโมงพี่น้องสามโมงแลงเนาะบรรยากาศสวยงามเนาะพี่น้องทั้งรอบๆเนาะก็จะมีวัวมีพวกมีวัวคนเลี้ยงวัวนำเนาะแถวนี้เนาะงามๆบรรยากาศพี่น้องแต่ว่าน้ำไม่อยากลงเลยพี่น้องปีนี้ปกติน้ำมันสิหลายเนาะ สวยงามเลยพี่น้องภูเขาล้อมรอบเลยเนาะ สั่นทางลงทางลงทางไหน เออโอ้โหโอเคครับ หากว่าพี่น้องไฟจะท่วม แต่ว่ามันสิแดดจักหน่อยช่วงนี้เนาะ อากาศมันร้อนพี่น้องฝนก็บ่ตกเนาะยามหน้าเดือนหกตะวันเฮา เดือนหกเดือนเจ็ดวันเฮาแล้ว กาหากระตกก็มีพี่น้องเดี๋ยวเจ้าหากระตกกาเลยเนาะ เดี๋ยวพาขี่รถเลาะคันพายเบิ่งพี่น้องมัน แต่มันก็กว้างนะพี่น้องโอ้สุดเด่งสุดสายตาเลยเนาะ พาเลาะ โอ้ขี่รถเลาะได้เลยพี่น้องถ่ายเลยได้ ถ้าเดินในใช้เวลาสักสองสามชั่วโมงก็จะขี่เลาะพายเนาะ มันกว้างแฮง คันพายมันสูงนะพี่น้อง น้ำในทางว่ามันไหลเยอะพูดเลยพี่น้องท่วมบ่แถวนั้นเนาะ เป็นโคลนแถว น้ำมันลงแห้ง จะปล่อยน้ำเนาะ รอบๆมีแต่ภูเขาเนาะงามไปเนาะ ผมว่ารอบๆข้างนอกนี่ภูเขางาม โอ้กันไฟนี่ก็สูงบ่ธรรมดาเลย คนเมืองเฮาลงมาอีเนาะพี่น้อง ทางกันไปขี่นะพี่น้อง จริงๆมันเป็นทางนะพี่น้องเป็นคันพายเลยเป็นทางข้างล่างเนาะ ตรงนี้เราหาปลาไปทำเรือหาปลาไปเนาะ นี่เงินลงล่างนี่ จะเราจะวางเนาะมาจะอะไรก็เนาะ ก็มันเห็นได้บ่มันทีมันบ่ เออมันเกาะตรงกลางน้ำครับ หาปลา ครับบ่ได้ไปจอดตรงกลางเนาะเดี๋ยวจะพูด กว้างเลยเนาะเขื่อนนี่เนาะ มันจะไปสูงไปได้ป่าแล้วถ่ายให้เจ้าตึกสะดุ้งบ่ มันนี่ก็เจ้ามันนี่ถ่ายมันเจ้าตึกสะดุ้ง ยังยัง ฮะ เยี่ยวจอดใกล้บ่ซะ ไปแม่น้อยลงไปล้างเตียงเจ้า
เช้าเช้าเป็นหลังที่ น่าเป็นเรื่อง
ทำไปเนาะจะตึกสะดุ้งเนาะ
ลงทางได้เลย
ตรงนี้แหละ
อ้าวเดินบนลงมา
จะตึกสะดุ้งอยู่พี่น้อง หาปลาอยู่พี่น้อง
ไปแล้ว ไปบอก
จะได้คาดลงแท้ แล้วมันได้กิ่งลงเด้อเขื่อนงามพี่น้องงามงามพี่น้อง กว้างแห้งพี่น้อง ข้างล่างข้างข้างหลังเขื่อนก็สิเป็นนั่นทุ่งนาเนาะพี่น้อง ทุ่งนาทุ่งนาเพิ่นนาปีนะพี่น้องแต่ว่าฝนมันยังบ่ตกช่วงนี้ รอบๆใกล้ๆเพิ่นก็สิเป็นภูเขาพี่น้องแถวนี้จะเป็นภูเขาส่วนหลายเนาะ ภูเขางามๆ ลมเย็นพี่น้องอยู่ข้างเขื่อนฝายเนาะ อันนี้คือเอิ้นว่าฝายจะควงพี่น้องเนาะ เศรษฐมวกเมืองพีนพี่น้อง จะ หาปลาอยู่ บรรยากาศโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเย็นดี ในป่าจะตึกสะดุ้งเนาะ ตึกสะดุ้งหาปลา ยังกัดปะ นี่ก็จะนาเขื่อนพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นคันเขื่อนคันพายพี่น้อง เบิ่งเราตึกสะดุ้งพี่น้อง
เก่าก็ถ่าย
ลางแม่งมแม่งอีกกันนะ งมหอย เออนี่จะเป็นนาเขื่อนนะพี่น้อง ลองมันลมเด้อลิบหัวเราได้ฮะบ่เพียงแอวเราพุ่น ยังลมลิบหัวผู้ผู้ผู้งอบ่คีนผู้ โพดเกิบก้อนแหละล้างเกิบก้อนน่ะ เออตึกสะดุ้งพี่น้อง เออ ปลาลายบ่ อ๋อ แล้วยกแล้วพี่น้องยกสะดุ้งตึกสะดุ้งเนาะ ถือเด้ เบิ่งเราตึกสะดุ้งพี่น้อง พูดคนหนึ่งคนหนึ่งอยู่กลางวังพุ่นเนาะ เบิ่งเราตึกสะดุ้งเบิ่งเรายกแล้ว ถือบ่ บ่เลิกปานใดเนาะ อ่า คนนั้นเราตึกสะดุ้งกลางวัง มันยกแล้วพี่น้อง
กลางนี่นี่ได้ไปใช้อีก
เออบรรยากาศสวยพี่น้องยามแลงนะภูเขาพี่น้องโอ้รู้นะอยู่ไกลขนาดเนาะข้างล่างที่เป็นเจ้าหาปลาอยู่เลยคนหาปลาตึกสะดุ้งพี่น้องตึกสะดุ้งหาปลาอยู่นี่ตึกสะดุ้งอยู่ข้างล่างเนาะโอเคนะพี่น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำด้วยพี่น้องบ๊ายบายสบายดีสบายดีแม่งเนาะอ่าพอ